สองตัว ตัวแรก ก้านตอง หาวนอนโชว์ไปทีนึง ตัวที่สอง ตัวเล็ก เล็ก ตื่น เจ้านี่มันชอบนอนขี้เสา เล็ก เล็ก ตัวเล็ก มันคงไม่สนใจหรอก ดูดิ ก้านตอง มันชอบมานั่งบนตัก แบบนี้ นั่นเอง เจ้าตัวเล็กไปดูเจ้าตัวเล็กกัน กระต่อ ตัวเล็ก เวลามันนอนห้ามไปกวนมันเด็ดขาด ไม่งั้นมันจะกัดเรา ถ้ามันอารมณ์ดีหน่อยมันก็จะไม่กัด มันชอบม้วนตัวกลม แบบนี้ เจ้านี่เดินเล่นไปทั่ว แล้วก็มาขูดเรา จนเป็นแผล จนเป็นแผล นี่แหละ เล็บมันคมมาก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องเราด้วย กดได้ที่ด้านล่างเลย รีบกดไวๆ ถ้าถึง หนึ่งพัน subscribe จะซื้อรูบิกแกน สิบเอ็ด Pro มารีวิวให้ดูเลย สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า